ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา วิธีอัดคลิปลง YouTube นะฮะ วิธีลงเอาคลิปลง YouTube มาดูกันเลยวิธีการทำยังไงครับ ง่ายๆครับ วิธีการทำมันง่ายๆมากครับ มาดูกันเลยครับ นี่กดที่ YouTube กดที่นี่ปึ๊บ ก็ กดคลิปที่คุณ ทำอ่ะ ก็มันจะให้ตัดต่อครับ ก็ เขียนชื่อคลิปอะไรก็ได้ครับเขียน ก็คำอธิบายสถานะนี่ เปิดเผย ส่วนบุคคลหรือว่าอะไรก็เลือกไปเสร็จแล้วก็กดที่ รูปนะครับ ค่อย เลือกกันครับ เสร็จ แล้วครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ลาก่อน